ครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งเลยนะครับ พอเราดับเบิลคลิกแล้วเนี่ยนะครับ ตัวโปรแกรม XAMPP นะครับ จะถามนะครับว่า จะให้เรานะครับติดตั้งเนี่ยตัว XAMPP ลงไว้ที่ไดรฟ์ไหนนะครับ ซึ่งปกตินะครับเราสามารถติดตั้งลงไดรฟ์ C หรือไดรฟ์ D ก็ได้นะครับ ซึ่งหน้าที่นี้นะครับผมขอเลือกเป็น ไดรฟ์ D นะครับ ซึ่งเป็นไดรฟ์ที่ผมลง Windows นะครับ ถัดจากนั้นก็กด install หลังจากที่กด install เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการนะครับรันติดตั้งโปรแกรมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนหน้าจอไปไหนนะครับ ก็ให้รอมันนะครับ พอทำการติดตั้งไปเนี่ยนะครับ Windows บางเครื่องนะครับ จะขึ้นหน้าจอบล็อกขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าเกิดเครื่องใครที่เปิด firewall อยู่ก็ปิดก่อนชั่วคราวก็ได้นะครับ ก็อย่าบล็อกนะครับ ถ้าเกิดบล็อกเนี่ยก็ต้องติดตั้งกันใหม่นะครับ การติดตั้งก็จะใช้เวลาสักพักนะครับ แล้วแต่ speed ของเครื่องนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม XAMPP เนี่ย จะทำการเด้งหน้าจอ DOS ขึ้นมานะครับ ซึ่งคำถามแรกนะครับที่เขาถามเราก็คือ ต้องการจะให้เรานะครับ add ตัว shortcut เมนูหรือไม่นะครับ ซึ่งแน่นอนเราให้ add นะครับ แล้วก็ตอบ พิมพ์ Y ลงไปนะครับ แล้วก็กด enter ครับ step ถัดไปนะครับ โปรแกรม XAMPP นะครับ จะให้เรายืนยันนะครับ ความถูกต้องของ path ที่ติดตั้งไปนะครับ ก็คือ path ที่เราเลือกเป็น drive D เมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งผมก็จะตอบ Y นะครับ แล้วก็ enter ผ่านไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ตัว XAMPP เนี่ยสามารถ ยินยอมให้เรารันเว็บไซต์นะครับ ผ่านพวก USB นะครับ Stick ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ข้อนี้เราก็ตอบ Y ไปก็ได้นะครับ หลักๆ คือตอบ Y ไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ enter นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ โปรแกรม XAMPP จะทำการจอง Memory ต่างๆ จนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Enter ผ่านไปเลยนะครับ ถัดไปนะครับ โปรแกรมจะทำการนะครับ Copy นะครับค่า php.ini นะครับ แล้วก็ค่า my.ini ซึ่งเป็นค่าของ การ config PHP และ MySQL นะครับ ซึ่งเราก็ enter ผ่านไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับตัว XAMPP จะขึ้น choice ให้เราเลือกประมาณ 7 choice นะครับ ซึ่งเราก็จะเลือก choice ที่ 1 นะครับ โดยเรากดเลข 1 นะครับ choice ที่ 1 คือเป็นการ start XAMPP Control Panel ขึ้นมานะครับ เรากดเลข 1 แล้วก็ enter ผ่านมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ โปรแกรม XAMPP จะทำการ รันหน้าจอขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้าจอนี้นะครับจะเป็นหน้าจอที่ ให้เรานะครับ control นะครับเรื่องของการเปิดปิด service ต่างๆของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งก็ให้เราติ๊ก ให้หมดทุกตัวเลยนะครับ หลังจากที่เราติ๊กอันแรกแล้วเนี่ยนะครับ มันจะ ให้เรากดโอเคแล้วกดโอเคผ่านมาเลยนะครับ คือเราครั้งถัดไปเราจะยินยอมให้ run service นี้ทุกครั้งนะครับ หลักๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกแค่ 2 ตัวก็ได้นะครับ เป็น Apache กับ MySQL เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้ตัว FileZilla นะครับ คือเป็น FTP ของเขาเนี่ยก็ติ๊กเลือกได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครจะต้องการจะจำลองส่งเมลนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ นะที่นี้คือผมจะติ๊กทั้งหมดทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ service ยังไม่ run นะครับ เราต้องกด start นะครับ เพื่อให้ service run ค่อยๆ กด start ทีละตัวนะครับ โอเค ถ้ามัน run ได้แล้วเนี่ย ก็จะขึ้น running แบบนี้ นะครับ ผมก็กด run อันที่ 2 นะครับ อันที่ 3 อันที่ 4 เอาละนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการ confirm นะครับ ยืนยันว่าเครื่องของเราเนี่ยสามารถ run Joomla ได้แน่นอน 100% นะครับ หลังจากที่ run ครบแล้วเนี่ย คุณสามารถปิดหน้าจอนี้ไปได้เลยครับ ปิดหน้าจอ DOS ไปด้วยครับ ถัดไปเรามา test กันสักนิดนึงนะครับว่าเครื่องเราสามารถ run ตัว XAMPP ได้หรือไม่นะครับ โดยการเปิดหน้าจอเว็บเบราว์เซอร์มานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า localhost แล้วก็ enter ครับ ถ้าขึ้นหน้าจอ แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า run ได้แน่นอนนะครับ แต่ยังไม่ 100% นะครับ ต้องไปเช็ค service ของ Database ซะก่อนนะครับ ในตอนนี้นะครับให้เรากด English มันก็จะมาสู่หน้าจอหลักนะครับของโปรแกรม XAMPP นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ให้เราคลิกตรง phpMyAdmin ซ้ายมือเลยครับ คลิกตรงนี้นะครับเพื่อ test service ของ MySQL หรือ Service ของ Database นะครับ ถ้ามันรันได้ก็แสดงว่า Joomla เราไม่มีปัญหาแน่นอน สามารถติดตั้งได้ โอเคนะครับ ถ้าเปิดมาแล้วเนี่ย เห็นหน้าจอสีม่วงๆ และมีไอคอน phpMyAdmin อยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็คลิกไปในฐานข้อมูลต่างๆ ก็ไม่ Error นะครับ แสดงว่าเราสามารถรันได้แน่นอนครับ โอเค เอาเป็นว่าเราติดตั้งตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์กันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวในหัวข้อถัดไปจะเป็นอะไรนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆลองติดตามที่เว็บไซต์แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ